ยากอยู่ ทำไม
ไปแล้วอุ้ยกดค้างแล้ว
เป็น
เอาเอากดแล้วเฮ้ย
อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทริปนี้เราเดินทางกลับมาตกปลากันอีกแล้วนะครับ ก็ สัปดาห์นี้ ก็มาอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะแต่สัปดาห์นี้เราเจอแดดแล้วนะนะครับนี่นะแดดเปรี้ยงกันนะ เอ่อจุดตกวันนี้นะครับอยู่หมายป่าแตงเนาะนะครับก็มีทั้งด้านหน้า แล้วก็ ด้านหลังยาวนะครับตอนนี้จะหาหมายที่เป็นแบบนี้นะแนวแบบนี้เพราะว่า เรามีรถทั้งสองทางนะครับเอาชุด ยู เอล มาวันนี้มาหกคันเลย ยู เอล นะครับก็เดี๋ยวจะตีด้านหลังไว้สัก สองคันเหมือนเดิมนะครับเช็คก่อนนะครับแล้วก็ด้านหน้านะแต่ถามป๋าที่เขามาตกตรงนี้เขามาตกบ่อยแล้วเขาบอกว่าไอ้ฝั่งเนี้ยฝั่งอ่างใหญ่เนี่ย ปลาตะเพียนกวนแต่ฝั่งฝั่งเนี้ยนะครับฝั่งแอ่งน้อยๆเนี่ยนะครับ ปลาตะเพียนไม่ค่อยกวนนะครับก็ปลาเขาตีจะสดนะแต่เราตีโฟมนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอตัวแจ๊บทำอุปกรณ์ก่อนแล้วก็หมดเลยนะครับไปหรือครับผมมาครับเหยื่อกันก็เหมือนเดิมรำปีศาจนะครับวันนี้สายรำปีศาจเชิญนะครับ อุปกรณ์ครึ่งหนึ่งนะสมง่ายๆเนี่ยถัง เดี๋ยวทำตี แต่งน้อยก่อนเดี๋ยวว่าถ้ามาตี นี้ โอเค เดี๋ยวเอาหลุมน้อยก่อนปลาบอกว่ามันต้องตีไกลกลางๆวะมันมีขยะครับ น่าจะ อกได้อยู่ปะ อืม เดี๋ยวนี้ ลองตีดูอ่างนอกนะ ต้องไขนะที่แค่นี้พอ อันนี้ใส่เบ็ดตัวเดียวไปก่อนนะ เบ็ดเล็กท่านผู้ชมตอนนี้เบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดสอง ครับ ศูนย์จุดสอง ท่านผู้ชมนะ จะได้กินไหมจุดศูนย์จุดสองดูนะ ศูนย์จุดสองห้า พวกนี้ใส่ไว้นะ อือหือ จะได้กินไหมวันนี้ดูกัน นั่นไงไปแล้วพี่บอกแล้ว บอกแล้ว ท่านผู้ชม ตอนนี้สิบโมงนะมีอาการละหลังจากตัวนี้มันหลุดไปใช่ไหม ตัวเนี้ยเล็มนะวนละนะครับตอนนี้เปลี่ยนแผนเหมือนเดิมนะ ตรงนู้นไม่ตกนะครับ เดี๋ยวย้ายมาตรงนี้หมดเลยแล้วก็ใส่ตัวเบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดสาม ตกนะนะครับ จะตีหกคันนะแต่ปั้นก็เล็กหน่อยนะครับตุ่ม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 ได้มาเลยนะนะครับน่าจะไวกว่านะครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันนะว่าหลุมแบบนี้ ไซส์จะเหมือนเมื่อกี้แบบแบบเมื่อกี้ไหมที่หลุดไปนะนะครับประมาณนี้นะแต่ว่าเราก็ นั่งตรงนู้นนะหลบมันเพราะว่า เราตีใกล้ๆนะนะครับเดี๋ยวมันจะตกใจนะครับประมาณนี้นะ ยากอยู่ ทำไม
ไปแล้วอุ้ยกดค้างแล้ว
ปลาอะไรอ่ะพ็อกเกอร์เหรอ ฮะ มันนี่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  มันนี่แหละมันตึ๊ดๆเลย มันมันกันนะ
กระโดดน้ำเลยเหรอ
อืม โหพี่โอกาสยากโอกาสได้ยากกันดิ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
อืม
ๆกดลงน้ำไม่ได้เลย
ตั้ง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 ลงลงปีกมันยาว
มาแล้วตัวนี้ต้องได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม้ไม้
เข้าปลาเข้าปลา โดนไหม โดนไหม
ไม้แล้ว
อันนี้มาอุ้ยหลุด
โอ้โห เรียบร้อยเลย
โอ้โหผู้ชมตัวสองอย่างเงี้ย
กำลังจะได้ตัก
อืม อืม
อ่างใหญ่ ค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับ เอออยู่แล้วเออดึงขึ้นเออสวย อยู่จริงอันนี้
มาผู้ชม
เต็มปาก
รอบนี้ไม่พลาดละ ตัวนี่ตัวเล็กกันเนี่ยโหปากฉีกเลยด้วย เออกว่าจะได้มัน นี่ตัวเล็กพี่ตัวเล็ก นะ
สวยอยู่นะตัวสวย
อืมตัวเท่าตัวตัวที่เราอัดตัวหลุดไปตัวตัวสองแหละเนี่ย
ตุกไปสองครับ
นี่นี่ครับ
มีกุ้งไหม
สวยครับ
ไม่ครับตีไม่โฟม
นะมาจนได้นะ
อยากให้ได้คลิป
มันมัน
ตัวนี้ตัวสวยอยู่มั้ง
เท่ากันเท่ากันทีนี้ โอ้ย
แรง
ตัวสี่นิ้วชมเลยปลาสี่นิ้วเนี่ย
ไหนแล้ว
นี่ละ จะได้กินเป็นสู้อย่างเงี้ย ดูดิชมดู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  ชมดูชมดู ไม่ได้ให้หมุนเลยอ่ะดูดิ นั่นไงอีกแล้วเห็นไหมปลาปากปากน่าจะ น่าจะฉีกแบบนั้นหมดละ ไม่มีที่ จะเกาะละ
ใช่ครับ
ไม่งั้น ไม่เป็นงี้หรอก
เอาเอากดแล้วเฮ้ย อยู่ไหมอ่ะ อ้าว
อ่ะท่านผู้ชมบ่ายสองโมงแรง ต้องลากลับบ้านนะครับก็ตรงนี้ลมแรงมากเลยนะครับมาดูผลประกอบการนะครับวันนี้ตัวเดียวเลยครับอโลนนะนี่นะ นะครับนี่นะก็เดี๋ยวตัวนี้เราจะปล่อยกลับคืนนะนะครับ กลับคืนนะครับ ซึบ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  เอากลับนะครับมานี่ ไป ไปแล้ว ก็สำหรับการมาเยือนนะครับหมาย หลุมป่าแตงนะ ถือว่า ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะเพราะว่าปลากินผมไปทั้งหมด หกเจ็ด ทีนะครับหลุดหมดเลยนะครับ ปลาจุดเนี้ย ด้านหลังผมตกตรงนี้นะพาไปดูนะครับ จุดเนี้ยผมมองว่า หนึ่งเลยนะครับ เอ่อนาเขามาเยี่ยมเยียนนะเขาก็แบบพูดคุยกับผมนะเขาบอกว่า ตรงนี้ส่วนมากเขาตกเหยื่อสดกันนะครับปลาค่อนข้างที่จะเคี่ยวนะครับ แล้วก็จากที่ผมมองที่มันหลุดเนี่ยนะครับหนึ่งเลยนะปลาติดแค่เยื่อขาวๆนะนะปลามันติดเข้ามุมปากนะครับปลาระแวงมากนะครับ ก็หมายก็จะกว้างมากนะนะครับมี หนึ่งหลุมสองหลุมแล้วก็ตรงนู้นตรงนู้นจะกว้างนะหลังแพตรงนู้นจะกว้างนะครับผมมองว่า กินหมดทุกหลุมนะครับนี่นะนะครับ อย่ามองข้ามเพราะว่าจุดเนี้ย คลื่นแรงนะครับเนี่ยดูบ่ายๆมาคลื่นแรงมากตีไว้เลยนะจุดเนี้ยนะครับตรงนี้จะ work กว่า work กว่านะครับ ก็สำหรับท่านไหนนะครับ อยากจะมานะครับ ก็ฝากจัดการให้ผมด้วยนะครับผมมีฝีมือเท่านี้นะครับเอ่อ ส่วน อี พี หน้าเนี่ยผมจะพาน้าไปตกปลาที่ไหนตกปลาอะไรกดติดตามกันไว้นะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวจากลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย